มือเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีวันหยุดพักผ่อน วันนี้เชฟหนุ่มก็ทำมีเมนูมาฝาก ทำแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็จะทานแล้ว <laughs> วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนอีกแล้วพอดีพี่เขาให้ทำ จะเป็น น้ำยาขนมจีนกะทิ ขาไก่ แล้วก็ใส่ลูกชิ้น เมนูง่ายๆสำหรับเชฟหนุ่มนะง่ายๆ มาดูกันแต่ว่าเชฟหนุ่มเคยลงวิธีทำไปแล้ววันนี้ไม่ได้ลงวิธีทำก็จะมา ทำเป็นเมนูพิเศษเป็น เมนูอะไรมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะพาไปดูไปครับ ครับผมวันนี้เชฟหนุ่มก็จะพาทำเมนู เกาเหลาน้ำยาขนมจีนนี่ครับผักของเราเป็นสวนเลย นี่กระมังหนึ่ง นี่แล้วก็น้ำยาอยู่นี่ครับ โอ้ย แซ่บๆแน่นอนเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องแล้วเราก็จะจัดผักใส่ถ้วยกันเลย โอเคครับ น้ำยาเกาเหลาน้ำยาขนมจีนโอเคครับ เราก็จะเอาผักใส่ถ้วยเลยครับ นี่ก็จะใส่ถั่วงอกลงไป ถั่วที่เราซอยก็ใส่ลงไป แล้วก็อันนี้คือผักกระเฉด ผักกระเฉดใส่ลงไปครับ แล้วก็นี่คือกะหล่ำซอยวางขอวางก่อนนะครับ กะหล่ำซอยแล้วก็ใบแมงลักใบแมงลัก นี่ใบแมงลักขาดไม่ได้ครับ ใส่ลงไป จะทำเป็นเกาเหลานะครับ ไม่เอาเส้นเชฟหนุ่มไม่เอาเส้น อันนี้ก็จะเป็น ชะอมบางคนก็ชอบก็กินได้กับ เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเป็นเกาเหลาเนาะใส่ลงไปครับชะอม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาตักน้ำยาราดแล้วเราก็ใส่ผักส่วนมากเกาเหลาต้องใช้ผักเยอะๆนี่ครับ รับรองแซ่บเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทานให้ดูนะครับ มาครับมาตักน้ำยาใส่กันเลย มาดูครับน้ำยายั่วๆจ้า กะทิขาไก่ นี่ครับโห ขาไก่ไปเปื่อยเชฟหนุ่มกลัวมันเปื่อยมากเลย เดี๋ยว นี่ครับใส่เลือดใส่กะทิใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเลือดไก่ ใส่ลงไปเลยครับ เอาขาไก่สักขาสิ อุ้ยล้นล้น ยั่วๆเลยครับนี่ครับ แซ่บแน่นอน โอเคครับเอาน้ำหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน เดี๋ยวจะดูเชฟหนุ่มจะใส่อะไรบ้างดูครับ มาครับ ทานเกาเหลาน้ำยาขนมจีนกับเชฟหนุ่มภูธร ลองแซ่บๆมีแต่ผักไม่ใส่เส้น อร่อยแน่นอน ชิมก่อน หอม ใส่พริกผงหน่อย เกาเหลามันต้องใส่พริกผง น้ำปลาสักนิดนึง เกาเหลาขนมจีนผักเยอะๆ เอาผักไปอีก เมนูนี้สุดยอด มันอาจจะยัง เชฟหนุ่มชอบทำอะเกาเหลาขนมจีนชอบทำทาน เอาผักเยอะๆนี่ครับผัก เด็ด ขาไก่อยู่ไหนเดี๋ยวรูดให้ดูตุ๋นไปเปื่อยเลย นี่เอามือเลย เปื่อยๆ อร่อยมาก แซ่บ เกาเหลาขนมจีนใครยังไม่เคยลอง กินแต่เส้นแล้วเบื่อเอาผักกินผักเยอะๆ บอกเลยว่าเด็ดมากผักเยอะ เราอยากทานอะไรเราก็ทำทานไปเลยไม่ต้องไปซีเรียส อร่อยมาก เชฟหนุ่มเคี้ยวไม่ค่อยได้ฟันไม่ค่อยดี เคี้ยวแรงไม่ได้ อร่อย เกาเหลาขนมจีน นี่เลือดไก่ ลองทำดู เขากิน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวพี่ๆเขากินกันเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะกินเกาเหลาพอเชฟหนุ่มไม่กิน เส้น อร่อยมาก ขาไก่เปื่อยมากรับรองว่าเปื่อยเชฟหนุ่มตุ๋นมาเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ เปื่อยมาก ได้น้ำลำไยสักกระป๋องนี่คงจะดี โอเคครับเมนูนี้ก็เมนูง่ายๆเหมือนสไตล์เชฟหนุ่มเหมือนเดิม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเชฟหนุ่ม จะหาเมนูแซ่บๆมาฝากโอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ